ถัดมาเรามาดูดูจำนวนอตรรกยะครับ จำนวนอัตตกโทษครับ อตรรกยะครับก็คือจำนวนที่ทำเป็นทศนิยมแล้วเป็นทศนิยมไม่ซ้ำนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นพวกค่าประมาณครับ ส่วนใหญ่จะเป็นพวกค่าประมาณครับ เช่นอ่ะอันแรกนะครับก็คือค่าพายครับ เป็นจำนวนอตรรกยะครับ จะประมาณเป็น ยี่สิบสองส่วนเจ็ด หรือ สามจุดหนึ่งสี่ ครับ ให้เราดูตรงนี้ครับ คือเครื่องหมายประมาณครับจำนวนอตรรกยะครับ คือจำนวนที่มันเป็นเครื่องหมายประมาณครับอ่ะนอกจากพายแล้วเนี่ยครับ ก็ยังจะมีรูทสองครับอ่ะเพราะว่ารูทสองเนี่ยครับ มันจะประมาณไปเป็น หนึ่งจุดสี่หนึ่งสี่ ใช่ไหมครับ แล้วก็ยังจะมีรูทสามอีกครับ เพราะว่ามันจะมาประมาณไปเป็น หนึ่งจุดเจ็ดสามสอง เนาะอ่ะยังมีรูทห้าอีกครับ เพราะว่ารูทห้าเนี่ยมันจะประมาณไปเป็น สองจุดสองสามหก นะครับอ่ะนอกจากนั้นนะครับยังมีพวกค่าฟรีครับอ่ะค่าฟรีครับเราจะเขียนเป็นสัญลักษณ์วงกลมแล้วก็มีขีดครับ แบบนี้ครับคือค่าฟรีภาษาอังกฤษครับ P H I ครับฟรีคือค่าฟรีเนี่ยครับมันก็จะประมาณไปเป็น หนึ่งจุดหกหนึ่งแปด นะครับ ค่าฟรีแล้วก็ยังจะมีค่า e อีกครับ ค่า e เนี่ยครับมันก็จะมาไปเป็น สองจุดเจ็ดหนึ่งแปด นะครับ นี่ครับคือจำนวนอตรรกยะนะครับ คือพวกที่มันมีเครื่องหมายประมาณ จะเป็นจำนวนอตรรกยะ โอเคเข้าใจไหมครับ ระหว่างจำนวนตรรกยะกับจำนวนอตรรกยะนะครับ อันนี้เป็นความรู้เสริมให้นะครับอ่ะแล้วคิดว่านอกจากจำนวนเต็มหรือว่า real number เนี่ยครับอ่ะอันนี้ลบนะครับ นอกจากจำนวนจริงหรือว่า real number เนี่ยครับ มันยังมีตรงนี้อีกไหมครับ มันยังมีอีกนะครับ อ่า มันคือ อันนี้เป็นความรู้เสริมให้นะครับ เพราะว่าเรื่องนี้จะเรียนตอนม ห้า นะครับ imaginal number เขาเรียกว่า imaginal number ครับ ก็คือเรียกว่าจำนวนจินตภาพนั่นเองครับ เราเรียกมันว่าจำนวนจินตภาพครับ อ่ะ แล้วรู้ไหมครับว่าอะไรอยู่บนหัวสุดเลย รู้ไหมครับว่าอะไรอยู่บนหัวสุดเลย อ่า คือ complex number ครับ พวกนี้ก็จะเรียนตอนม ห้า นะครับ สำหรับมต้นเนี่ยครับ เอาแค่จำนวนจริงหรือว่า real number ให้ได้ก่อนนะครับ แบ่งเป็นตรรกยะกับอตรรกยะพวกนี้ให้ได้ก่อนนะครับ อันนี้เป็นความรู้เสริมเฉยๆครับ complex number ครับ อ่า หรือว่าภาษาไทยเขาจะเรียกว่าจำนวนเชิงซ้อนครับ อ่า จำนวนเชิงซ้อนครับ มันจะแบ่งเป็นสองอันนะครับ ก็คือ real number real number หรือว่าจำนวนจริง กับ imaginal number หรือจำนวนจินตภาพ แล้วทีนี้เรามาโฟกัสในจำนวนจริงนะครับ ก็จะแบ่งเป็น อันนี้ทบทวนนะครับ ก็จะแบ่งเป็นสองอันก็คือจำนวนตรรกยะกับจำนวนอตรรกยะนะครับ โดยจำนวนตรรกยะเนี่ยครับจะทำให้เป็นทศนิยมซ้ำ ส่วนจำนวนอตรรกยะจะทำเป็นทศนิยมไม่ซ้ำ โดยจะมีพวกค่าประมาณพวกนี้ครับ อ่า ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่องความรู้ฟรีด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้อีกนะครับ